ไม่มีแล้ว ผีอบต.สองผัวเมีย กราบลาพระอาจารย์สิงห์ทอง ขึ้นไปอยู่บนเขา ถอนอาถรรพ์เรียบร้อย อบต.เฮียน ที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร หลังพระอาจารย์สิงห์ทอง นั่งบริกรรมข้ามคืน ขนลุก ลูกศิษย์เผย ผีผัวเมียร้าย ถึงกับสมสารคลานเข้ามากราบ แต่ยังไปเข้าสิงสาวใหญ่ สุดท้าย ผีต้องยอมพระอาจารย์ ย้ายไปอยู่บนภูเขา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่อบต.หนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีพนักงานเจ้าหน้าที่ และสมาชิกอบต.เสียชีวิตไปถึงสี่คน ขณะกำลังก่อสร้างอาคาร ที่ทำการหลังใหม่ จึงทำให้หลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ เปิดใช้อาคาร ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำงาน เพราะกลัวอาถรรพ์ดังกล่าว ที่ผ่านมาเคยมีผู้มีวิชาอาคม มาทำพิธีทางไสยศาสตร์แล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังมีคนตาย จนล่าสุดได้นิมนต์พระอาจารย์สิงห์ทอง ปภากโร เจ้าอาวาสวัดป่าสุนทาราม ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เกจิอาจารย์ชื่อดัง สายวัดป่า ลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนา มานั่งเจริญภาวนาตลอดทั้งคืนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายปกรณ์ กันนวลี นายอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เปิดเผยว่า ช่วงเช้าที่ผ่านมา ตนเองได้เป็นประธาน นำชาวบ้านทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ที่หน้าสำนักงานอบต.หนองสูงใต้ พร้อมกับได้รับการบอกเล่าจากลูกศิษย์ของพระอาจารย์สิงห์ทอง ปภากโร เจ้าอาวาสวัดป่าสุนทาราม ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ว่าเมื่อคืนนี้ เวลาหลังสี่ทุ่ม พระอาจารย์สิงห์ทอง ได้เจริญพุทธมนต์ตลอดทั้งคืน เพื่อบริกรรมคาถา และปรากฏมีผีสองผัวเมีย เดินเท้ามา แล้วคลานเข้ามาหาพระอาจารย์สิงห์ทอง ภายในห้องสำนักงาน ของอบต.ขอเป็นลูกศิษย์ พร้อมกับเอาน้ำมาล้างเท้าของพระอาจารย์คนละหนึ่งข้าง ผีผู้ชายล้างเท้าขวา ผีผู้หญิงล้างเท้าซ้าย พระอาจารย์จึงบอกว่า ให้ผีสองผัวเมีย หนีออกไปจากสำนักงานอบต.หนองสูงใต้นี้เสีย ซึ่งผีสองผัวเมีย รีบเอาน้ำล้างเท้า แล้วก็กราบลาพระอาจารย์จากไป นอกจากนี้ จากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ยังบอกด้วยว่า พระอาจารย์สิงห์ทอง ได้บอกผีสองตนนั้นว่า สถานที่แห่งนี้เอาไว้ให้นายกอบต.เจ้าหน้าที่อบต.ไว้ใช้ทำงานบริการประชาชน เวลามีเรื่องเดือดร้อนหรือร้องทุกข์ จึงขอไว้เพื่อใช้ทำงาน อย่างไรก็ตาม ในส่วนตัวของพระอาจารย์สิงห์ทองเอง หลังจากรับบิณฑบาตและฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว ท่านได้เทศนาอบรมสั่งสอนอบต.เจ้าหน้าที่ที่อบต.และพุทธศาสนิกชนที่ได้มาทำบุญที่หน้าอบต.ว่าขอให้ทุกๆคน และนายกอบต.รวมทั้งเจ้าหน้าที่อบต.อย่าได้หลงงมงายในเรื่องผี ที่ใครมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เราเป็นชาวพุทธ อย่าไปเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เลย ขอให้ปฏิบัติเอาแค่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะที่ตั้ง ใครบอกว่ามีผีตรงนั้น ผีไร่ผีนา อย่าไปเชื่อ อย่าไปสนใจ ส่วนเรื่องศาลพระภูมิ ซึ่งทราบว่าตอนนี้ ภายในอบต.หนองสูงใต้ ได้จัดสร้างศาลพระภูมิถึงสามที่ จึงขอให้นำเอาศาลพระภูมิทั้งสามหลัง ไปเก็บรักษาไว้เอง ที่วัดป่าสุนทาราม อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยในวันนี้ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ได้เตรียมนำรถบรรทุกหกล้อ มาขนเอาศาลพระภูมิทั้งสามหลังไปด้วย แต่ก่อนที่จะขนและนำศาลพระภูมิขึ้นรถ พระอาจารย์ได้ทำพิธีเจริญธรรมพระคาถา แล้วเสร็จแล้วจึงแจ้งให้ลูกศิษย์ นำศาลพระภูมิออกไปจากหน้าอบต.หนองสูงใต้ ขณะนั้นได้มีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปี เป็นชาวบ้านเหล่าน้อย หมู่ที่สี่ ตำบลหนองสูงใต้ มายืนร้องไห้กอดเสาเต็นท์ อยู่ที่หน้าสำนักงานอบต.หนองสูงใต้ พร้อมกับล้มตัวลงนอน เมื่อลูกศิษย์ของพระอาจารย์สิงห์ทองเห็น จึงได้เข้าไปบีบนวด จนหญิงคนดังกล่าวฟื้นขึ้นมา พร้อมกับร้องไห้คร่ำครวญ ทางลูกศิษย์ จึงได้อุ้มขึ้นไปหาพระอาจารย์สิงห์ทอง ที่ยังนั่งอยู่ในห้องสำนักงานอบต.หนองสูงใต้ พระอาจารย์สิงห์ทอง ได้เอ่ยปากถามว่า เป็นผีสองผัวเมียนั่นใช่ไหมที่เข้ามาสิง ก่อนจะทำพิธีบริกรรมคาถาไล่ผีสองผัวเมีย ออกจากร่างหญิงสาวคนดังกล่าว แต่ผีสองผัวเมีย ได้เอ่ยปากขอที่จะอยู่ที่ศาลพระภูมิหน้าอบต.จะไม่ไปรบกวนนายกอบต.และเจ้าหน้าที่บนสำนักงานอบต.อีกแล้ว แต่พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้ ให้ออกไปจากอบต.แห่งนี้ และออกไปจากศาลพระภูมิทั้งสามหลังนี้ด้วย โดยให้ไปอยู่บนเขา ซึ่งเป็นที่อยู่ที่ดีกว่า จนในที่สุด ผีสองผัวเมีย ที่เข้ามาสิงสู่อยู่ จึงได้ออกไป และไปอาศัยอยู่บนเขา ตามที่พระอาจารย์สิงห์ทองบอกให้ไป นายจำปาผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด บ้านน้อยหนองแคนตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า พระอาจารย์สิงห์ทองมาในครั้งนี้ ท่านได้เขียนคาถาลงยันต์ในแผ่นเหล็กจำนวนห้าแผ่น และลงคาถาอาคม ที่เสาปูนอีกห้าต้น เพื่อนำไปฝังรอบๆสำนักงานอบต.หนองสูงใต้ด้วย ต่อไปนายกอบต.เจ้าหน้าที่ทุกๆคน ตลอดจนชาวบ้าน คงนอนกันตาหลับเสียที และในสำนักงานอบต.ก็จะไม่มีผีสางนางไม้อีกแล้ว นายพลจำปราผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดกล่าว ทั้งยังบอกกระซิบอีกด้วยว่า รถเก๋งที่มารับพระอาจารย์สิงห์ทองเป็นรถนิสสันเทียน่าสีขาว ทะเบียนกไก่ชอชิงเจ็ดหนึ่งเจ็ดร้อยเอ็ด เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ